เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง REMAIN ของเรากันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็กลับมาลงคลิปกันหน่อยนะ
ไปทางนี้กันเถอะ
<laughs> เพราะว่าห่างหายกับการลงคลิปในช่องไปนานเลยครับ วันนี้เราก็กลับกันมาในเกมของ Apex Legends Mobile ครับ อันนี้ผมยังไม่เคย cast เกมนี้ลงช่องเลยนะ ไหนๆก็กลับมาแล้ว เรามาลอง cast เกมนี้ลงช่องหน่อยแล้วกัน ไม่มีคนตามมานะ สบายตรูละงานนี้ จะอิ่มหรือเปล่าก็ดูนี่แหละ เฮ้ย ได้ยินเสียงลงว่ะ ไม่น่า โอเค ไอ้เชี่ยสองตัว
ศัตรู
ปืน
มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉันเลยกำลังยิงต่อสู้น็อกศัตรูแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ยมีแต่ลูกซอง เฮ้ย
กำลังยิงต่อสู้
เฮ้ย ชิบหาย
ที่หนึ่ง
อุ้ยเกือบ
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลัง reload
ชิบหาย เกือบแล้ว เกือบแล้ว โหดีนะ
ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
ดีนะผมชักปืนทันเมื่อกี้
ได้รับความเสียหาย สังหารศัตรูแล้วฝีมือฉันเองไม่ต้องห่วง
โอเคโอเค เอาเรื่อง เกือบไปแล้วไหมล่ะ แหม สไนซะด้วย
รอสักครู่กำลังรักษา
เหมือนจะหมดตี้แล้วนะตี้เขา เราได้ปืนที่เราต้องการมาแล้วด้วย Spitfire เอาวะ แชมป์ละ
skill ultimate ของฉันพร้อม
ถ้าได้ Spitfire มันแชมป์ละ <laughs> เออ ปืนนี้ก่อนเลย เดี๋ยว เลือดยังไม่เต็ม
รอสักครู่กำลังรักษา
ตรงนั้นน่าจะเป็นศพเพื่อนเขานะ สองศพ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ลองมาอัดในตัวโปรแกรมนี้ก็
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ลื่นอยู่นะ ผมคิดว่ามันจะ แหลก เออ ไม่แย่ว่ะ อัดเหมือนไม่ได้อัดเลย
ฉันไปแล้วนะ
แล้วโปรแกรมนี้มันสามารถได้ยินเสียงในเกมได้ด้วย ผมก็เลยแบบ ปลื้มมาก โอเค มีอะไรให้เราได้สร้างบ้าง
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่ skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ไม่ค่อยมีอะไรนะ เอาโล่อย่างเดียว เดี๋ยวไปฟาร์มต่อ โอเค
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ไกลวงนะเนี่ย เอาเรื่อง เฮ้ย เฮ้ย ใครยิงใครยิงวะ
วง safe zone ถัดไปอยู่ค่อนข้างไกล
ด้านล่าง
พบศัตรูถูกน็อกแล้ว
โอเค ไกลๆ ไอ้เหี้ยผม
วง safe zone ถัดไปอยู่ค่อนข้างไกล ฉันกำลังถูกยิงสหาย ฉันสังหารศัตรูแล้ว
โอเค
ศัตรูกำลังพุ่งไปข้างหน้า
นี่ผมใส่ scope 3อยู่เหรอวะเนี่ย คือมันไม่เหมาะกับผมนะไอ้ scope เนี่ย
วง safe zone ถัดมีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ต้องเล่น scope 1อะไรเงี้ย scope 2ก็ได้ Spitfire scope 3ไอ้เหี้ย
ใช้กำลังชาร์จเกราะ
ระยะใกล้ไม่ได้เลยเมื่อกี้ระยะไกลพอได้มั้ง
คอยระวังให้ดี
อยากได้ปืนนั้นอะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มีหรือเปล่า
ดูแผนที่สิ
ไม่มี
วง safe zone ถัดไปอยู่ไกลจากที่นี่
มี
มี Phoenix Kit ตรงนี้
Phoenix
ฉันกำลังซ่อมแซมตนเอง
ทิ้ง scope ไปแล้วกัน
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
อันเนี้ย เอาไม่เปลี่ยนวะ เก็บ Phoenix มา เอาอะไรวะ
มี care package กำลังส่งมา
ฉัน
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
หาปืนที่ต้องการแป๊บ นี่ไง มันต้องแบบนี้ กลับไปเอา scope 3เนี่ย ปืนนี้ต้องคู่กับ scope 2หรือ3โอเคเรียบร้อย แชมป์ละ แชมป์แน่นอน <laughs> บอกเลยว่าแชมป์แน่ๆ เอากดปีนไม่ปีนเฉย
เฮ้ย เราอยู่กระจายกันเกินไปดูแผนที่สิ
ผมคงไม่ต้องใส่ sound effect นะเนาะ
มีเครื่องสร้างไอเทมตรงนี้กำลังตกลงมา
หรือใส่ดี ไม่ใส่ดีกว่า
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
ขอดูหน่อยมีของหรือเปล่าในนี้ ไม่เคยมาด้วย อุ้ย
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
เก็บมาอีก โอเค
กำลัง reload
มีอะไรไหม ไม่มี ขอกระเป๋าเพิ่มก็ได้นะ ไม่ค่อยมี
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กระเป๋าผมยังกระเป๋า 1อยู่เลย
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ไม่มี เว้ย วงมาแล้ว ไปเลยเด้อ โอเค เรามีที่กันวงอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เชี่ย ตุกอะไรวะ โหลดผี <laughs> อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่เกมผี เออ
ฉันไปแล้วนะ
กระเป๋า2ว่ะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ไม่ค่อยเจอคนเลยนะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ยังเหลืออีก13ทีม โอเค ก็เอ้ย
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
ศัตรู กำลังยิงต่อสู้ กำลัง reload
น็อกเอาตายเลย
สมาชิกทีมคนสุดท้ายถูกจัดกำลังพุ่งไปข้างหน้า
เฮ้ยเราอยู่กระจายกัน
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
เหลือคนเดียวด้วยนะ ของเขา โอ้โห คนนี้ของดี
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ของดีจัด
รอสักครู่ กำลังรักษา
ดีไม่ดีตอนนี้ไม่รู้แต่ว่าต้องเข้าวงแล้ว
กำลัง reload
ยังจะมีเวลามาฟาร์มอีก
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ไปแล้วเว้ย โอเค
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
บ่มีผู้ใดเด้อ
เจอศัตรู
เพื่อนเจอคนว่ะ รีบไปรีบไป
กำลัง reload
ตรงนี้มีไหมนะ ไม่น่าจะมี
ฉันกำลังถูกยิงเจอศัตรู
กำลังไปเพื่อนใจเย็น โอ้ยโอ้ย อะไรวะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
อยู่ๆก็
กำลังติดตั้ง zipline
สงสัยจะหูฝาด
กำลังชาร์จเกราะ
มันอยู่ตรงไหนเพื่อน
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังยิงโจมตีศัตรู
โอเคน็อกหนึ่ง
ศัตรูถูกจัดการแล้ว เปิดใช้ Phase Chamber
กำลังขว้างอาร์คสตาร์ มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลัง reload
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
ไม่ไหวแล้ว Spitfire เลยแล้ว อ้าว reload
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
อ้าว ไม่ใช่ตรงนี้หรอ
ศัตรู
ตัวปลอม
มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉันเลยกำลังยิงต่อสู้
คือผู้ทำสถิติสังหารเห็นหรือยังล่ะเจ้าพวกชั่ว
โอเคตายหมด
สมาชิกทีมคนสุดท้ายถูกจัด
เจอศัตรู
ศัตรู
โอ้ไม่นะมีอีกทีม
เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน
โอ้ย กระสุนน้อยมาก
กำลังยิงต่อสู้
น็อกศัตรูแล้ว
โอเค น็อกหนึ่ง
มีกระเป๋าตก
พบเป้าหมาย กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
กำลัง reload
กำลังเจอศัตรูที่นี่
ตายหมด
กำลังยิงต่อสู้
สังหารศัตรูแล้วฝีมือฉันเอง
อะไรวะ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มีพานเลเวล 3
โคตรนัว
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
โอ้โห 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 อิ่มเกิน
แค่ต้อง
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวล3กำลัง reload
อันนี้กระสุนหมดเร็วมาก ขอแม็ก3ได้ไหม ไม่มีเลยอะ
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3
Arc Star มาเพิ่มแล้วกัน โอเค
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เอาเราเป็นผู้นำสถิติฆ่าแล้วเหรอวะเนี่ย เกิน ไม่มีใครนะ
กำลัง reload skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
มีอะไรบ่
ฉันไปแล้วนะ
อยากได้หมวก3อะ แถวนี้มีไม่ว่า เอา อย่างวะ เหมือนได้ยินเสียงยิงว่ะ
กำลังติดตั้ง zipline
หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
ด้านหน้าเลย เพื่อนกำลังไป
กำลังยิงต่อสู้
รอด้วย อุ้ย
กำลัง reload
มันหันขึ้นบนอีกแล้ว
เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน
ศัตรูถูก
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เพื่อนรอด้วยดิ
มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
ศัตรูถูกน็อกแล้วกำลังยิงต่อสู้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ฉันสังหารศัตรูแล้วหวังว่าลูกของฉันจะเห็นนะฉันกำลังชาร์จเกราะ กำลัง reload
เพื่อนเราก็เอาเรื่องนะ
เปิดใช้ Phase Chamber
ไอ้เหี้ยปลาติด
เอ๊ะเดี๋ยวนะมีอีกทีมกำลังมาทางนี้
โอเค ด้านบน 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 ด้านบน
กำลังยิงโจมตีศัตรู
คำเตือน
ฉันคิดว่า
เอา
วง
นั่นคือทั้ง
ตายแล้ว
safe zone กำลังขยับ
ทีมแล้วล่ะสมาชิกคนสุดท้ายเพิ่งกำลังชาร์จเกราะ
มีกระเป๋าตรงนี้เลเวล3
จะบ้าตายปลาใส่ตัวเอง
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล
มี care package กำลังส่งมา
ไม่ใช่ปลาใส่ตัวเอง ปลาติดไม้อะเมื่อกี้
3 ฉันพนันเลยว่า care package ต้องมีอุปกรณ์แจ่มๆสำหรับเรา
อยากได้แม็ก3
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ไม่จุใจเลยแป๊บเดียวกระสุนหมด แป๊บเดียวกระสุนหมด
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
บ่มีผู้ใดเลยอะ
รอบที่3เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เรามาดูตรงนี้แล้วกัน
โชคดีจังเราอยู่ในวง safe zone แล้ว
เพื่อนเร็วจังวะ เพื่อนมาเร็วมาก
มีกระเป๋าตรงนี้เลเวล 4
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ถือส ปิตไฟร์แล้วอุ่นใจกว่า
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ฉันจะแวบกลับไปถ้าฉันต้องการ restart timeline ของ
ไปหลอกเหยื่อเลย
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เหลือ2ตี้ แช่มอะยังไงก็แช่มตาเนี้ย
เฮ้ยเราอยู่กระจายกันเกินไปดูแผนที่สิ
ไม่มีผู้ใดเลย
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เงียบมาก
กำลังติดตั้งซิปไลน์
เฮ้ย ได้ยินเสียง
ฉันไปแล้วนะ กำลังยิงต่อสู้
เพื่อน ทำไม
น็อกศัตรูแล้ว
มึงชอบเจอแต่ศัตรูจังวะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ศัตรูไม่เจอเลย
ฉันกำลังถูกยิงสหาย
กำลังไปเพื่อน
ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังชาร์จ
เปิดใช้ Phase Chamber
ปาไปก่อนเลย โดนไม่โดนไม่รู้อะ
พบเป้าหมายโอ้ไม่นะมีอีกทีมกำลังโจมตี
หลอกพวกเขาเป็นเหยื่อล่อ
โหเยอะมาก อย่างนี้ต้องสโคป 3
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ถูกจัดการแล้ว
น็อกหนึ่ง
กำจัดศัตรูแล้ว กำลัง reload ดีมากคุณเป็นผู้นำสถิติสังหารระวังผู้นำสถิติสังหารรายใหม่ละสหาย
โอเค แช่มจริงๆ
ดีมาก
อันนี้เพิ่งรีแรงด้วยนะทุกคน
ฉันเป็นผู้นำสถิติสังหารรายใหม่
อาจจะไม่เจอตี้โหดมาก แต่ว่า ก็แช่ม แค่นี้พอ โอเคครับทุกคน กลับมาลงคลิปในช่องบ้าง ให้มันมีอะไรบ้างนะฮะ ก็ ทิ้งไว้นานแล้ว
มี care package กำลัง
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน คลิปนี้สนุกไม่สนุกยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดทุกอย่างที่กดได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ